กฐิน สามหมื่น วัดเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่หลวงพ่อสามารถทำขึ้นได้ถือว่าเป็นบุคคลอัศจรรย์สามารถรวบรวมศิษยานุศิษย์รับบุญใหญ่ในการที่จะนำความปรารถนานี้นี้ไปสู่วัดต่างๆ สามหมื่น วัดทั่วประเทศเป็นความปลื้มปิติที่ได้มีส่วนสำคัญในการรับกฐินในครั้งนี้
ทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดทั่วไทยสุขหัวใจเบิกบานเปรมปรี สุขดีพี่น้องพ้องไทย สามัคคีรวมใจทอดกฐินบุญใหญ่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเราทอดกฐิน ด้วยความปลื้มใจ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทอดกฐินณวัดมาบบอนกันค่ะ วัดมาบบอนตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน คือพระอธิการสมชาย กิตติชโว ซึ่งเป็นที่ปลื้มใจอย่างยิ่งว่าท่านเป็นเพชรเม็ดงามของพระพุทธศาสนา จากโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และตั้งแต่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ท่านก็ได้ร่วมมือกับคณะสงฆ์วัดมาบบอน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และคณะครูอาจารย์ รวมทั้งชาวบ้านตำบลบ่อวิน พัฒนาฟื้นฟูศีลธรรมในพื้นที่ตำบลบ่อวิน และพัฒนาวัดมาบบอน ให้เป็นบุญยสถาน ให้พุทธศาสนิกชน ได้มาร่วมทำกิจกรรมงานบุญ และปฏิบัติธรรมในทุกๆวัน รวมถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานอกจากนี้ยังมีการจัดค่ายอบรมคุณธรรมให้กับนักเรียน จัดงานอุปสมบทให้กับชาวบ้าน และจัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน รวมไปถึงเป็นที่พักพิงใจให้กับพี่น้องชาวพม่าและกัมพูชา ที่มาทำงานในนิคมอุตสาหกรรม ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญบุญ และช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะ รวมไปถึงการเตรียมงานกฐินในปีนี้ด้วยค่ะ
กฐินสามัคคีสามหมื่นวัดทั่วไทยสืบทอดอายุพระศาสนา
สำหรับกฐินปีนี้ได้รับความเมตตาจากศรัทธาของญาติโยมร่วมมือร่วมใจเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนปัจจัยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความคงอยู่สมบูรณ์ตลอดเวลาและที่สำคัญศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อมาช่วยผลักดันไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาสนสถานสร้างศาสนาบุคคลบวชพระบวชเณรอะไรต่างๆไม่มีข้อแม้และเงื่อนไขด้วยดีเสมอมาหลวงพ่อมีความเมตตาได้มอบปัจจัยถวายกฐินให้กับวัด สามหมื่น วัดทั่วประเทศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่บุคคลธรรมดาจะสามารถทำได้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เพราะว่าบางวัดเองก็มีความขาดแคลนปัจจัยสี่ที่จะต้องใช้ในวัดแล้วก็เป็นส่วนที่จะผลักดันส่งเสริมบรรยากาศในการสร้างบุญสร้างบารมีให้พระภิกษุสามเณรและญาติโยมได้เห็นความสำคัญของการทอดกฐินซึ่งวัดมาบบอนก็เป็นวัดหนึ่งที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อในครั้งนี้ดังนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาที่หลวงพ่อได้เป็นกำลังสำคัญในการกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขอให้หลวงพ่อมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวและก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานให้กับศิษยานุศิษย์ทุกๆคนรวมไปถึงชาวโลกก็ยังรอคอยธรรมะดีๆรอคอยสิ่งดีๆจากหลวงพ่อและก็เป็นผู้นำในการสร้างบุญบารมีตลอดกาลละนานเท
ให้พระพุทธิศาสนา
น
ยังคงอยู่ต่อไปเป็นหลักใช้หลักใจให้ลูกหลานเรา
และเป็นที่ปลาบปลื้มยินดีว่า ปีนี้วัดมาบบอนมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาครบสามเดือนจำนวนเก้ารูปค่ะ ตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินภาษาบาลี คือกัลยาณมิตรโชติพัฒน์เพ็ญบุรณสันติ ตัวแทนกล่าวคำถวายผ้ากฐินภาษาไทย คือกัลยาณมิตรชูศรีพุ่มเมือง และตัวแทนกล่าวคำอธิษฐานจิต คือกัลยาณมิตรสมใจเกียรติพิพัฒนกุล ผู้นำกล่าวก็กล่าวคำถวายได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ คนกล่าวตามก็กล่าวอย่างเสียงดังฟังชัด กระหึ่มกึกก้องไปทั้งศาลาเลยค่ะ
สิ่งที่หลวงพ่อทำที่มีกฐินไปช่วยวัดเล็กๆในถิ่นทุรกันดารทั้งที่มีพระจำพรรษาอยู่ซึ่งไม่มีใครจองกฐินแล้วหลวงพ่อเข้าไปเนี้ยอันเนี้ยรู้สึกดีใจเพราะว่าถ้าจะนึกก็คือเหมือนตอนวัดเราที่เป็นวัดเล็กกว่านี้มากไม่มีคนรู้จักแล้วปัจจุบันนี้หลวงพ่อเขามาร่วมทำบุญกับเราหลวงพ่อเอากฐินมาช่วยวัดเราเราก็รู้สึกว่าปลื้มที่ยังมีผู้นึกถึงเรายอมรับในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่เป็นว่าโอ้เขาก็ทำดีมาดีมาช่วยเราพัฒนาวัดเราให้เจริญจากเดิมสำนักสงฆ์ไม่มีใครรู้จักแต่ณวันนี้วัดมาบอนเป็นที่รู้จักของโยมในหลายๆด้านเรารู้สึกดีใจปลาบปลื้มนะว่าสิ่งที่พ่อตั้งใจถวายที่มันน่าจะถึงจุดประสงค์ที่ผู้บริจาคเขาอยากให้เป็นเพราะนั้นเงินแสนก็เยอะสำหรับที่จะช่วยให้พระสงฆ์ที่อยู่ที่นั่นได้นำปัจจัยไปบูรณะซ่อมแซมในสิ่งที่ยังขาดอยู่ชาวบ้านก็มีที่พึ่งทางใจเพื่อดำรงพระพุทธศาสนาเป็นต้นแบบให้ลูกหลานสืบต่อไปยาวนานอยากขอบคุณหลวงพ่อที่ได้นำปัจจัยมาช่วยพัฒนาวัดมาบอนจากใจโยมขอให้หลวงพ่อเจริญด้วยอายุมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อช่วยเหลือและค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองต่อไป
ชวนกันไปวัดทอดกฐินชาวบ้านชาวไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะที่เมตตามอบปัจจัยมาทอดกฐินที่วัดมาบอนแห่งนี้ลูกปลื้มมากๆค่ะที่ทำหน้าที่ของหลวงพ่อสำเร็จเป็นอัศจรรย์พระอาจารย์สมชายสายบุญลูกหลานหลวงพ่อท่านมาบูรณะบุกเบิกวัดนี้เปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นวัดอยู่ในพระพุทธศาสนาดำเนินการเรื่องเสาเสมาตอนนี้บวชพระได้แล้วโยมก็ปลื้มโยมก็เลยต้องเข้ามาช่วยพระอาจารย์ที่นี่มาอุปถากวัดที่นี่ก็เลยมาดูแลท่านให้กำลังใจท่านค่ะเนื่องในวาระแปดสิบปีของหลวงพ่อนะเจ้าค่ะลูกขอให้หลวงพ่ออายุไขยืนยาวอยู่เป็นกำลังใจของลูกๆไปนานๆอยู่ สองร้ ร้อยยี่สิบ ปีเลยนะเจ้าค่ะ ลูกอยู่ตรงนี้ลูกจะทำหน้าที่แทนหลวงพ่อให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองตามมโนปฏิฐานของหลวงพ่อกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ทอดกฐินทั่วไทยสามหมื่นวัด
การทอดกฐินนั้นเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากแล้ว แต่การทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยนั้นเกิดขึ้นได้ยากยิ่งกว่า แต่ก็ได้บังเกิดขึ้นแล้ว โดยการดำริของหลวงพ่อธัมมชโย การทำบุญครั้งนี้จึงนับเป็นมหากาลทานที่มีอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ และยังคอยช่วยหล่อหลอมดวงใจของพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ช่วยยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น และเป็นการสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างขวางไปสู่ใจของมหาชนทั่วล่า ลูกๆ ตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ ขอน้อมนำบุญทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยในครั้งนี้ น้อมถวายบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ
ทอดกฐินทั่วไทยสามหมื่นวัด หล่อรวมใจมหาชนทั่วลา